สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมวันนี้ก็การหาปลา EP 2ครับผมวันนี้ก็จะถ่ายแบบดิบๆสักหน่อยนะครับผม มาชมบรรยากาศการถ่ายทำการหาปูหาปลานะครับผม
ตัวอ้อม
กับน้องชายนะครับผม เชิญชมครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมถ่ายอย่างเดียวครับ
มันดีมันอยู่บน มันสู้บ่นั่นมันได้อยู่บ่นั่น
เมื่อยแล้ว
งานเฮียอยู่ มันที่บุญนี้แต่บอดมันสู้บ่
ว่าเสียที่มันใหญ่แล้ว
ว้าคำขวดโคกจะบอกให้ ว้าย แสดงว่ามันบ่ดีแต่บ่อนเขาถ้าสู้บ่นั่นมันอยู่บ่นั่นโลด
ฮะ
จะโชว์ให้ดู จะงัดให้ดู เฮ้ยมันได้รุดมือข่อย โคตรโคตร
แล้วขึ้นเลย
ไป โอ้ยจะดีนี่
นี่
ฮะดีรุดมือ
บ่อยลุกขึ้นบ่ได้ เนี่ยมันต้องขึ้นไปไวดี
เอาแล้ว มาที่นี่เลย เต็งรักเองคุ้มมาบ่แห้งเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วก็เอาเลย
ว่างุ้มจุดว่า
เฮ้ยให้มันงมเมียอีกอย่างนั้นได้อีกแล้วก็ได้
สุดยอดเก่งมากแม่ตัวเบลอเฮอแล้วครับผมยังต่ำ9 ขีดโลแล้วครับผม
ฮือซะ
ตีนแห่พอดีก็
เออยัง เดี๋ยวพี่ว่าพอ
เด้อเด้อเด้อบาดนี้
พี่ปลาข้าวเด้
ยังอีกตัวยังอีกตัวมันออกตัวนี้
ทำไมพ่อเขาอยู่วิธีปลาข้าวปลาข้าวปลาตอง
ปีแรกและปะตอกาย ตอนปีแรก
เออ ควางเอา โอ้ยกูเมื่อยเลยบ่ได้จักโอ้ย
แม่นเป็นยังตกใจหน้าเจ้าของ
เหนื่อยลุงเลย
แม่บอกให้ถ่ายทำเองตกใจหน้าเจ้าของอีก
โอ้ยกูเสียดายตัวนี้เลยกูคุมห่างมันเลย
ตัวนี้ทรงดี
จะว่าเดี๋ยวออกซ้ำไปด้วย
ทรงใหญ่เขาว่าตัวคุ้มนะเนาะ
ไล่มันทันอยู่เลย
กูไปสู้นะมันตัวน้อยตัวที่มึงเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผม อาจจะลงลาย <laughs> ลายตาสักหน่อยนะครับผมกับการถ่ายทำนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม